ใครอยากหน้าใสผิวฉ่ำวาว หมอมีเคล็ดลับดีๆมาบอกค่ะ สวัสดีค่ะ หมอซีนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นที่พูดถึงกันมากๆเลยนะคะ ตัวบำรุงผิวตัวฉ่ำวาว มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวหมอจะมาแนะนำค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็น Revive ค่ะ ตัวนี้จะเป็นฟิลเลอร์งานผิวนะคะ ซึ่งความแตกต่างจากฟิลเลอร์ทั่วไปของ Revive นะคะ ก็คือมีกลีเซอรอลด้วยค่ะ กลีเซอรอลนั้นเป็นสารหนึ่งนะคะ ที่เป็นส่วนผสมของครีมบำรุงผิวเกี่ยวกับเรื่องความชุ่มชื้นค่ะ แต่ข้อเสียของครีมบำรุงผิวคือตัวกลีเซอรอลไม่สามารถซึมผิวไปสู่ใต้ชั้นผิวได้ค่ะ แต่เมื่อใดที่กลีเซอรอลมีการฉีดลงบนใต้ผิวหน้า ตัวกลีเซอรอลนั้นเองก็จะเป็นสารที่ให้ความชุ่มชื้นอยู่ใต้ชั้นผิวนั่นเองค่ะ ซึ่งกลีเซอรอลนั้นจะสามารถรักษาความชุ่มชื้นใต้ชั้นผิวได้ถึง หนึ่งพัน เท่าเลยค่ะ เนื่องด้วยว่า hyaluronic acid และกลีเซอรอลสามารถอยู่บนผิวหน้าได้นาน จึงทำให้ฉีดเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็สามารถอยู่ได้นานถึง เก้า เดือนเลยค่ะ ดังนั้น Belotero Revive จึงเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาผิวแห้งขาดน้ำ ผิวไม่กระชับ รูขุมขนกว้าง หรือคนที่อยากให้ผิวอิ่มฟู ผิวเนียนเด้ง ชุ่มชื้น ฉ่ำวาว ฉ่ำน้ำค่ะ Rejuran จะเป็นโพลีนิวคลีโอไทด์ค่ะ ผลิตมาจากอสุจิปลาแซลมอน ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่สามารถกระตุ้นให้ร่างกายหรือสเต็มเซลล์ผิวของเรานะคะ มีการฟื้นฟูทำให้ผิวใสเรียบเนียน แต่ Rejuran จะไม่ได้มีตัวกลีเซอรอลนะคะ หรือว่าตัว เอช เอ Hyaluronic Acid ค่ะ ซึ่งตัว Hyaluronic Acid จะเป็นตัวที่ดูดซับน้ำหรือว่าอมน้ำใต้ผิวของเรา ทำให้ผิวเกิดการอิ่มฟู อิ่มน้ำค่ะ ซึ่งอสุจิปลาแซลมอนนั้นจะอยู่ในร่างกายในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองค่ะ โดยใน guideline นะคะ แนะนำว่าควรฉีด Rejuran อย่างน้อย สี่ ครั้งห่างกันทุกๆ สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ และฉีดอีกครั้งหนึ่งเป็นการกระตุ้นนะคะ หลังจากทำได้ที่ สามถึงหก เดือนค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากปรับให้ผิวฉ่ำวาวเนียนเด้งนะคะ ก็สามารถทักมาถามหมอได้เลยนะคะ ที่ Doctor Seen Clinic ค่ะ